สวัสดีครับ สวัสดี FC รถอีแตนของร้านส.เจริญยนต์จังหวัดบุรีรัมย์ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจ่าบอยก็มีแต่มานำเสนอนะครับ เป็นอีแตน6ล้อดัมนะครับคันนี้ ช่วงล่างใหญ่นะครับ ตัวนี้เป็น F เลยนะฮะ F Hino นะฮะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์นะครับ นิสสันนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์นิสสันเครื่องนิ่มมากนะครับนิสสันเนี่ยจะค่อนข้างจะเสียงเงียบนะครับ อันนี้เครื่องนิ่มนะครับ90 แรงจอมประหยัดนะครับถึกทนนะครับ เป็นพวงมาลัย power นะครับตัวนี้ นะครับ เพลาท้าย F นะครับ ไปดูฝั่งนี้ <coughs> คานหน้าเป็นคานแท้นะครับคาน F หน้าหลังนะครับ ระบบเบรคจิฟฟี่นะครับแต่ลมนะครับ เกียร์2ลูก นะครับเป็นเกียร์2ลูก คัสซีเป็นเหล็กรางหน้า6นะครับ6นิ้วทับ3นิ้วนะครับ6แล้วก็ทับ3นะครับดัมเป็นดัมใหญ่นะครับดัม4ตันนะครับ4ตันหรือ6ตันนะครับท่านผู้รู้ กระบะเป็นกระบะเหล็กนะฮะกระบะเหล็ก ท่อแฝดนะครับท่อแฝดสวยๆเลยเลดนะครับ พอท้ายฮีโน่ FC นะครับใหญ่ๆเลยนะครับ นี่นะฮะ ครับแหนบหนานะครับแหนบสวยนะครับ กระบะเหล็กนะครับตัวนี้เป็นเหล็กใหญ่นะครับเป็นเหล็ก เหล็กหน้า3นะครับ นี่ฮะเหล็กหน้า3เลยนะครับเพิ่มความแข็งแรงนะครับจะเป็นเหล็กหน้า3นะฮะ ภายในสวยนะครับ เป็นรถใหม่นะฮะ ตัวนี้กระบะขึ้นใหม่เลยนะครับ ล็อกท้ายจะเป็นปากนกแก้วนะครับ บังโคลนบังฝุ่นแผ่นใหญ่ให้เลยนะครับ แต่งหล่อให้แล้วนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ ดูซัสซีครับสวยงามนะฮะทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ดัมใหญ่นะครับเกือบเท่าของ10ล้อเลยนะฮะ นี่ครับ สีสันสวยงามนะครับเราเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว ลองสาธิตติดเครื่องยกดัมขึ้นลงให้ดูนะครับเอาติดเครื่องยกดัมขึ้นลงหน่อยเลย นี่ครับฟังเสียงเครื่องได้ครับนิ่มมากนะครับเดินเบาได้นะฮะ เครื่องนี้ นิ่มเลยนะครับ ยกดัม สุดยอดครับ <coughs> แต่งให้แล้วนะฮะ อีแตนดำสุดหล่อคันนี้อ้าวลองวิ่งหน่อยแล้ว เดี๋ยวสาธิตลองขับให้ดูนะครับ6ล้อดัม F นะครับคันนี้ สุดยอด <coughs> สวยๆเลยนะฮะ สำหรับท่านใดสนใจนะครับหารถไปใช้งานนะครับ ก็โทรศัพท์มาสอบถามกันนะ พูดคุยกันได้นะครับ คุยได้ทุกเงื่อนไขนะครับ เบอร์โทรศัพท์พูดคุย 0856596501 นะครับ แอดไลน์ได้เลยนะครับ เบอร์นี้นะครับ เราจะส่งได้ทั่วประเทศนะครับ เก็บเงินปลายทางได้ เร็วแรง วิ่งดีมากนะฮะ มาแล้วครับไอตัวแรงมาแล้ว6ล้อดัม F เบรคจิฟฟี่ดัม4ตัน เดี๋ยว ถอยหลังเบรกจึกเดินหน้าเบรกจึกให้เขาหูว่าเบรกเป็นเบรคจิฟฟี่ โอเค